3 ปัจจัยหลักๆ ที่จะบ่งบอกว่าเราจะได้ผลผลิตมาก หรือได้ผลผลิตน้อย ได้น้ำยางมาก ได้น้ำยางน้อย มีอะไรบ้าง อย่างที่ 3สำคัญที่สุด อย่างที่ 1 ครับ คนที่กรีดยาง คนที่ทำสวนยาง จะต้องมีความรู้ครับ นกไม่มีขน คนไม่มีความรู้ ยากที่จะประสบความสำเร็จ เราจะประกอบอาชีพอะไร เราจะต้องมีความรู้ก่อน ค่อยลงมือประกอบอาชีพนั้นๆนะครับ และอย่างที่ 2 ครับ ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ หรือความเป็นมืออาชีพของคนทำสวนยางครับ คนที่มีประสบการณ์ย่อมรู้กว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ และทำยังไงล่ะถึงจะมีประสบการณ์ ทำบ่อยๆครับทำบ่อยๆทำซ้ำๆครับ เดี๋ยวก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเองครับ ผู้เชี่ยวชาญก็มาจากการทำซ้ำๆทำบ่อยๆ นี่แหละครับ และอย่างที่ 3 ครับ ต้นยางจะต้องอุดมสมบูรณ์ พื้นดินจะต้องอุดมสมบูรณ์ ถึงจะให้ผลผลิตที่ดีและให้ผลผลิตสูง อย่างที่ 3 นี้สำคัญนะครับ ถึงแม้เราจะมีความเป็นมืออาชีพขนาดไหน ถึงแม้เราจะมีความรู้ขนาดไหน ถ้าต้นยางพาราของเราเป็นโรคพร่องสารอาหาร หรือว่าธาตุอาหารไม่เพียงพอ อันนี้นะครับเราก็จะได้ผลผลิตน้อยครับ เราจะได้น้ำยางมากหรือได้น้ำยางน้อยนะครับ ในปีนี้ครับ เช็คตาม 3 สเต็ปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพารา คอมเมนต์มา สาระดีๆ มีอีกมากมาย หากเพื่อนๆชอบ กดถูกใจและกดติดตามไว้ครับ